ก็สำหรับสถานการณ์โควิดกับผู้ป่วยโรคมะเร็งนะครับ สิ่งที่เราต้องรู้ก่อนเลยก็คือผู้ป่วยโรคมะเร็งนะครับมีโอกาสติดเชื้อโควิดง่ายขึ้นนะครับและเมื่อเกิดการติดเชื้อก็มีโอกาสที่จะเจ็บป่วยรุนแรงมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นมาตรการป้องกันต่างๆมีความสำคัญมากนะครับอย่างแรกนะครับคือเรื่องของวัคซีนนะครับ ควรจะฉีดทันทีเมื่อมีโอกาสนะครับวัคซีนในปัจจุบันสามารถฉีดได้ทุกตัวนะครับข้อมูลในการศึกษาวิจัยเนี่ยเราพบว่าผู้ป่วยโรคมะเร็งที่ได้รับยาเคมีบำบัดอยู่นะครับสามารถฉีดวัคซีนได้อย่างปลอดภัยนะครับและมีการกระตุ้นภูมิได้ดีใกล้เคียงกับคนปกติทั่วไปนะครับอย่างที่2นะครับคือมาตรการป้องกันนะครับสิ่งที่เราแนะนำในปัจจุบันก็คือเรื่องของการสวมหน้ากากอนามัยหมั่นล้างมือเว้นระยะห่างนะครับตรงนี้ช่วยได้มากนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยปัญหาที่เราพบในปัจจุบันก็คือ คนในครอบครัวนะครับอาจจะเป็นผู้นำเชื้อมาสู่ผู้ป่วยนะครับหรือคนในครอบครัวอาจจะติดเชื้อโควิดนะครับซึ่งตรงนี้จะส่งผลให้คนไข้จำเป็นจะต้องหยุดการรักษาชั่วคราวนะครับกักตัว 14 วันนะครับเพราะฉะนั้นการปฏิบัติตัวเพื่อป้องกันตรงนี้ขอให้ทำกันทั้งครอบครัวครับ